สนับสนุนโดย K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดีจากธนาคารกสิกรไทย ปตท. ฮีโน่500 วิกเตอร์ขีดสุดแห่งนวัตกรรมพันแกร่งพบกับฮีโน่500 วิกเตอร์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายฮีโน่ทั่วประเทศ ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก ท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา IBM ผู้นำนวัตกรรมธุรกิจยุคดิจิทัล
ท่านผู้ชมครับในหนึ่งวันเราได้เห็นสองด้านของวงการฟุตบอลไทยเลยนะครับ ด้านหนึ่งเป็นภาพของความสำเร็จ ทีมฟุตบอลไทยบุกไปชนะทีมเวียดนาม3-0ถึงบ้านเลยนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ก็เป็นชัยชนะที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศดีอกดีใจแหละครับแต่ในห้วงเวลาเดียวกันนะครับอีกภาพหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยก็ปรากฏขึ้นมาครับก็คงต้องบอกว่าเป็นภาพที่มืดละ เมื่อฟีฟ่าหรือสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติได้มีคำสั่งให้คุณวรวีร์ มะกูดีนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยยุติการทำหน้าที่ยุติกิจกรรมใดๆที่เกี่ยวกับฟุตบอลทั้งในประเทศต่างประเทศเป็นเวลา 90 วันเพื่อรอผลการสอบ ต่อข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดจริยธรรมแน่นอนครับมีคำถามว่าคุณวรวีทำอะไรผิด ที่สำคัญก็คือว่าการสั่งพักงานคุณวรวีครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่ มีการวางแผนว่าจะมีการเลือกตั้งสมาคมและนายกสมาคมในวันเสาร์นี้นะครับก่อนที่การเลือกตั้งจะถูกเลื่อนออกไป มีหลายคำถามครับที่คืนนี้ผมจะพยายามหาคำตอบจากคุณอนุชิตกุลวานิชบรรณาธิการข่าวกีฬาของหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับสวัสดีครับคุณอนุชิตครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิชัยครับ
ก่อนอื่นเลยถามตรงๆว่าคนในวงการฟุตบอลไทยรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยนะครับแปลกใจไหมที่มีคำสั่งพักงานจากฟีฟ่ามาอย่างนี้
ถ้าจะเรียนกันนะครับก็ไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคำสั่ง
ตอนนั้นมีข่าวแว่วมาแล้วหรือว่าจะมีการลงโทษคุณวรวีขนาดนี้
คือ ถ้าเกิดเราจำกันได้นะครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฟีฟ่ามีการ ล้างบางกันครั้งใหญ่
ครับ
มีคำสั่งแบนไล่มาตั้งแต่ตัวประธานเลยคือเซป แบลตเตอร์ผู้บริหารระดับสูงอย่างเชโลวาลเก้ซึ่งเป็นเลขาธิการทั่วไปรวมถึงมิเชลพาตินีซึ่งเป็นประธานยูฟ่าของยุโรปนะครับ
ครับ ครับ
สื่อต่างประเทศเนี่ยเขาก็ติดตามกันอยู่แล้วว่าใครจะเป็นรายต่อไปซึ่งแน่นอนครับว่าก็จะมีผู้บริหารระดับสูงของฟีฟ่าหลายรายอยู่ในนั้น
ครับ
นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของคุณวรวีซึ่งก็เจียนอยู่เจียนไปก่อนหน้านี้ก็เจียนอยู่เจียนไปหลายๆครั้งอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้มาแต่อีกอันหนึ่งที่เราไม่แปลกใจก็คือว่าก่อนที่ข่าวจะออกมาเนี่ยประมาณ 2 ทุ่มเนี่ย
ครับ
รายงานข่าวในวงการฟุตบอลคนในวงการเนี่ยรู้กันอยู่แล้วรู้แล้วว่าจะมีคำสั่งนี้ออกมาแต่ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการในเวลาประมาณสัก
ครับ
2 ทุ่มของคืนวันจันทร์เท่านั้นเองครับ
แต่คราวนี้ข้อกล่าวหาที่มีต่อผู้บริหารระดับสูงของฟีฟ่าเหล่านี้ที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดแล้วก็อาจจะโยงมาถึงคุณวรวีด้วยนะ
ครับ
มันข้อกล่าวหาคืออะไรเขาทำผิดอะไรหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรว่าคนเหล่านี้ทำผิดอะไร
ก็แน่นอนครับด้วยความที่เป็นฟีฟ่าด้วยความที่วงการฟุตบอลเนี่ยมันเจริญเติบโตค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรายได้ตัวสิทธิประโยชน์เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีสูงนะครับหลักหมื่นล้านหลักแสนล้านนะครับสำหรับวงการฟุตบอลโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการกรณีของการยักยอกการไม่สุจริตไม่โปร่งใสกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันคืออย่างของคุณวรวีเนี่ยตอนนี้แม้ฟีฟ่าจะยังไม่ได้ระบุออกมาว่า โดนในข้อหาอะไรเพราะว่ายังไม่ได้ไม่ เก็บเป็นเรื่องที่ต้องสอบสวนอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าจากการคาดการณ์เนี่ยก็มีอยู่2เรื่องเท่านั้นเอง
ครับ
คือ1ก็คือเรื่องคอร์รัปชันเรื่องความไม่โปร่งใส
ครับ
นะครับซึ่งถูกเพ่งเล็งไปแน่นอนอยู่แล้วว่าทั้งในการบริหารจัดการของฟีฟ่าเองและในการ เลือกเจ้าภาพฟุตบอลโลก2สมัย 2018 กับ
ครับ
2022 หรือไม่ก็เรื่องของกิจการฟุตบอลไทยที่มีคนร้องเรียนไป
ครับ
นะครับ
ครับถ้าไปพูดถึงเรื่องของฟีฟ่าเนี่ยมันก็มีคดีที่โด่งดังมากนะครับที่ดูเหมือนว่าจะไปพาดพิงถึง ทั้งอดีตทั้งปัจจุบันผู้บริหารในฟีฟ่าก็คือการ ที่จะให้มีการมอบตำแหน่งเจ้าภาพให้กับฟุตบอลโลกนะครับในปี
ครับ
2018 2022 รัสเซียนะครับ
ครับ
2018 แล้วก็กาตาร์ 2022 เนี่ยก็มีข้อกล่าวหาว่ากรรมการบริหารของฟีฟ่าเนี่ยบางคนมีการรับเงินใต้โต๊ะ
ครับ
เพื่อที่จะลงคะแนนเสียงให้กับ2ประเทศเหล่านี้
ก็เป็นข้อกล่าวหาแล้วก็ทาง FBI เองเนี่ยทางสืบสวนกลางของสหรัฐเองเนี่ยก็มีหลักฐานอยู่แล้วด้วยเพราะว่ามีการโอนเงินกันมีอะไรกันอยู่แล้วนะครับก็ อันนี้เขามีแนวโน้มว่ามีมูลนะครับถือว่าไม่งั้นก็คงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในการประชุมฟีฟ่าที่เจนีวาเนี่ยก็มีการบุกจับตัวกันอยู่แล้ว
ครับครับแล้วมีข่าวลือถึงขั้นว่าคุณวรวีโดนจับด้วยนะถ้าจำได้นะในเมืองซูริกสวิตเซอร์แลนด์
นะครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่คุณวรวีก็ออกมาปฏิเสธนะครับ
คุณวรวีอยู่ในเมืองซูริกจริงครับแต่ว่าคุณวรวีเนี่ยไม่ได้โดน
ว่าไม่ ครับ
นั่งนอนอยู่ในโรงแรมปกติครับ
เอาละครับคราวนี้เรื่องของฟีฟ่าที่สั่งพักงานคุณวรวีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยแต่ว่าตอนนี้เลื่อนไปแล้วนะครับไม่มีกำหนดเนี่ย
ครับ
มันคุณอนุชิตดูแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันไหม
คืออย่างที่ผมเรียนให้คุณเทพชัยทราบเบื้องต้นนะครับว่าตอนนี้2ประเด็นซึ่งเราตั้งข้อสังเกตเลยเนี่ยไม่เรื่องฟีฟ่าก็เรื่องสมาคมฟุตบอลเนี่ยมันแน่นอนไม่ประเด็นไหนก็ประเด็นหนึ่งหรือไม่ก็จะเป็นทั้ง2ประเด็นเลยด้วยซ้ำนะครับความเชื่อมโยงมันต้องมีแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า ในการเลือกตั้ง สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยซึ่งจะมีเดิมในวันที่17เนี่ยนะครับ มันมีผู้ร้องเรียนไปเพราะว่า มันมีหลายๆอย่างซึ่ง แนวโน้มว่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับและก็แนวโน้มว่าจะไม่โปร่งใส นะครับไม่ว่าเรื่องของ ข้อบังคับ ในการเลือกตั้งซึ่งถูกแก้เมื่อวันที่17กันยายนที่ผ่านมาก็มีคนร้องเรียนไป
เป็นเรื่องเป็นราวถึงขึ้นศาลด้วยเรื่องนี้นะครับ
ครับผมก็ก่อนหน้านี้ขึ้นศาลมาครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นปลายเหตุนะครับหรือว่าหนังสือเชิญประชุมเนี่ยปกติเขาตามกฎหมายเขาให้30วันก่อนแต่ว่า หลัง30วันเนี่ย บางสโมสรสมาชิกไม่ได้รับเลือกก็มีหรือว่าที่มาที่ไปของคนที่จะเลือกอย่างเงี้ยครับก็ยังมีข้อเคลือบแคลงกันอยู่
ก็มันก็มีความพยายามละที่จะเข้าไปจัดการอะไรบางอย่างเพื่อให้ผลการเลือกตั้งออกมาให้คนใดคนหนึ่งได้เปรียบ ถ้าตีความเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
คือคนฟ้องเขาตีความอย่างนั้นครับแต่ว่า คือการจัดการเพื่อให้เลือกตั้งได้โดยสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยฉบับใหม่เพราะว่าพรบการกีฬาแห่งประเทศไทยปี 2558 นะครับเขาระบุว่านายกสมาคมจะมีอายุงาน 4 ปีของเก่าเป็น 2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับแก้ไขเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับของใหม่อยู่แล้วแล้วก็จะมีการปรับตุ้นปรับนี้ปรับนั่นอยู่ซึ่งแน่นอนครับบางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีผู้ได้เปรียบเสียเปรียบผู้ที่พอใจและผู้ที่ไม่พอใจเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการร้องเรียนกันเกิดขึ้นไปอย่างฟีฟ่าด้วย
แต่การที่คุณวรวีสามารถอยู่ในตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาถึง3สมัยติดต่อกัน
ครับ
และก่อนหน้านั้นก็มีบทบาทค่อนข้างสูงในสมาคมด้วยนะครับก็ต้องหมายความว่าคุณวรวีก็คงต้องมีบารมี มีคนที่สนับสนุนเขามากพอสมควรแล้วก็คนก็คาดการณ์กันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าไม่มีการเลื่อนไม่มีเรื่องของฟีฟ่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ
ครับ
คุณวรวีก็มีโอกาสสูงมากที่จะได้รับเลือกเป็นสมัยที่4 คำถามง่ายๆเลยคืออะไรทำให้คุณวรวีเนี่ยโอ้เหนียวแน่นในตำแหน่งนี้ขนาดนี้
ครับ ครับอันหนึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยความที่คุณวรวีเนี่ยอยู่ในวงการนี้มานานแน่นอนครับอาจจะมีคนที่ไม่ชอบบ้างนะครับแต่ก็แน่นอนเหมือนกันว่ามีเพื่อนในวงการค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเพื่อนก็เพื่อนระดับไม่ธรรมดาซะด้วยนะครับก็ต้องยอมรับกันว่าวงการฟุตบอลไทยวงการกีฬาไทยมันก็เหมือนการเมืองไทยอะครับว่ามีใครคุมเสียงอยู่ไหมใครอะไรอยู่ไหมนะครับซึ่งบังเอิญอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณวรวีเนี่ย
ครับ
มีการโปรโมตตัวเองประชาสัมพันธ์ตัวเองที่ดีการแนะนำผลงานตัวเองที่ดีทำให้คนอื่นเชื่อมั่น ในผลงานที่ผ่านมาอะไรด้วยนะครับก็อาจจะทำให้มีเสียงสนับสนุนตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับ
ก็หมายความว่าก็มีคนรู้จักเยอะ
ครับ
มีเพื่อนฝูงในวงการนี้เยอะนะครับ
เอาว่ามีทั้งคนรักมีทั้งคนไม่รักนะครับแต่ว่าในสิทธิที่คนที่มีเสียงเลือกตั้งเนี่ยเขาอาจจะมีเสียงรักเยอะกว่าในส่วนของบางทีที่มีเหตุการณ์ โดนร้องเรียนกันว่าไม่โปร่งใสอะไรบ้างอะไรอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันนะครับ
เพราะตำแหน่งนักสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีคนพยายามแย่งชิงกันเยอะมากนะ
ครับ
ครับเลือกตั้งแต่ละครั้งนี้ก็โอ้โหมีการปิดประตูมีการทะเลาะกันบ่อยครั้งมากเลยนะครับคำถามง่ายๆคือว่ามันเป็นตำแหน่งที่มันหอมหวานตรงไหนอ่ะมีสิทธิพิเศษค่าตอบแทนมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ โอ้นายกสมาคมกีฬาไทยก็ต้องเรียนให้คุณเทพชัยทราบว่าไม่มีรายได้นะครับ
เงินเดือนไม่มีเงินเดือน
ไม่มีรายได้ ไม่มีเงินเดือนครับเป็นตำแหน่งอาสา นะครับเพียงแต่ว่า ผลตอบแทนเนี่ยมันไม่มีตัวเงินมันเป็นเรื่องของชื่อเสียงมากกว่าว่ายิ่งสมาคมฟุตบอลเนี่ยครับ
ครับ
มันเป็นสมาคมใหญ่คนสนใจเยอะอย่างเงี้ยฮะเวลาบอลชนะกลับมาบอลอะไรกลับมาเนี่ย ความสำเร็จในตัวเองเนี่ยมันก็มีเยอะ
ครับดูเหมือนว่าตัวนายกสมาคมบางทีต้องควักกระเป๋าด้วยซ้ำไปมีภาพอย่างนั้นใช่ไหม
ส่วนว่า ครับก็เงินอัดฉีดมาก็ต้องไปหาเงินอัดฉีดให้เพื่อนให้ฝูงมา
แต่อะไรเราทำให้คนอยากมานั่งตำแหน่งนี้
ก็ชื่อเสียงไงครับซึ่งเขาจะเอาชื่อเสียงไปต่อยอดตรงไหนอันนี้ผมไม่ทราบไม่อาจทราบได้
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของการ นอกจากนี้เนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือสมาคมบอลเนี่ยมันมี รายได้เยอะเป็นสมาคมใหญ่นะครับ
ครับคือตัวสมาคมเองเนี่ยสามารถหารายได้เข้าสมาคมเนี่ยปีหนึ่งก็ไม่น้อยนะ
โอ้ก็อย่าง
ลิขสิทธิ์ฟุตบอลใช่ไหมครับ
ครับ อย่างการถ่ายทอดสดไทยลีกอย่างเงี้ยครับฟุตบอลไทยลีกเนี่ย 4,200 ล้านบาทนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองหรืออะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นลักษณะคือการ
ครับ
แบ่งให้พรรคให้พวกกันไปว่าตรงนั้นเป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันคือจะทำให้มันมีเอื้อประโยชน์กับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งนอกจากนั้นยังมีในเรื่องของการส่งบุคลากรการอะไรอีกเช่น ทำไมมีกรรมการไปฟีฟ่าไหมไปเป่าอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีข่าวเสมอว่าในฟุตบอลไทยลีกเขาบอกว่าสั่งกรรมการได้ พอสั่งกรรมการได้โทษสมาคมฟุตบอลซะอีกอย่างเงี้ยครับคืออำนาจมันเป็นอำนาจซึ่งเราก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับแต่คุณวรวีเขาจะใช้หรือไม่ใช้อันนี้เราก็ไม่ทราบเพียงแต่ว่าในข่าวที่ออกมามันมีผลกระทบพาดพิงไปถึงเขาในทำนองอย่างนั้น
สุดท้ายคุณอนุชิตคิดว่าอนาคตของคุณวรวีในวงการฟุตบอลไทยนี่จะเป็นยังไงเจอเรื่องแบบนี้
ตอนนี้นะครับคุณวรวีเนี่ยก็ยังประกาศสู้อยู่ยังไงก็คือสู้ไม่ถอยละ
ครับ
นะครับแต่ผมมองว่านะครับณวินาทีเนี้ย คุณวรวีอาจจะต้องกลับไปคิดใหม่แล้วล่ะ ว่าพายุที่โหมเข้าตัวเองเนี่ยมันหนักขนาดนี้สารพัดข้อหาเลยนะครับโอเคละเราต้องยอมรับจุดหนึ่งว่าคุณวรวีก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้วงการฟุตบอลไทยมันเดินต่อมันเดินไปได้ไกลในระดับหนึ่งละวันนี้บอลไทยใกล้เข้ารอบบอลโลกละ
ครับ
ฟุตบอลลีกอาชีพของเราจากเดิมเนี่ยเดินเหมือนเด็ก อายุ 2-3 ขวบตอนนี้มันโตขึ้นมาแล้วมันเป็นผู้ใหญ่ที่จะเดินไปเต็มตัวแล้วอันเนี้ย ผมว่าส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตคุณวรวีที่บริหารงานไปนะครับแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณวรวีต้องคิดแล้วแหละว่าเอ๊ะเราทำงานภายใต้ความขัดแย้งเนี่ย มันจะคุ้มกับการที่จะเดินต่อไปหรือเปล่านะครับก็คงต้องคิดแล้วล่ะครับว่าถึงเวลาจะลงแต่จะลงเมื่อไหร่อันนี้ก็คุณวรวีก็คงจะเป็นคนให้คำตอบเองนะครับ
ตัวแทนฟีฟ่าที่มาเมืองไทยก็ยืนยันกับสื่อมวลชนนะครับว่าการสอบสวนที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณวรวีผิดนะครับถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ว่าผิดหรือถูกนะครับแต่ถึงขณะนี้ก็ถือว่าคุณวรวีในความเห็นของฟีฟ่าก็คือยังไม่ทำอะไรผิดนะครับ
ก็คือเขายังไม่ได้ตั้งข้อหาอะไรด้วยซ้ำนะครับแต่ข้อหาเนี่ยผมว่าเขามีแล้วล่ะแต่เขาไม่ได้บอกออกมาส่วนที่เขาให้หยุดเนี่ยนะครับเหตุผลพื้นเหตุผลที่เป็นมาตรฐานสากลที่ใช้กับมิเชลพาตินีใช้กับเซฟแบตเตอร์เลยก็คือว่าเขาต้องการให้คณะกรรมการซึ่งเข้ามาสอบสวนเนี่ยได้มีโอกาสทำงานอย่างเต็มที่เท่านั้นเองนะครับโดย คนที่โดนสอบสวนหรืออะไรเนี่ยจะได้ไม่เข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในการสอบสวนครั้งนี้เท่านั้นเองครับ
ครับขอบคุณคุณอนุชิตมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับเราจะพักสักครู่ก่อนที่จะกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ